สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ อีกคลิปหนึ่งครับปิดท้ายพอดีว่าเมื่อสักครู่นี้หลังจากที่เรา ปิดกิจกรรมสำหรับวันนี้ไปแล้วนี่ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเราได้ มีลูกฟุตบอลใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็นลูกฟุตซอลนะครับเพิ่มมาอีกสามลูกครับ แล้วก็ ลูกนี้เป็นลูกเก่าแล้วที่ได้มาลูกแรกๆเลยนะนั่นก็คือเป็นลูกฟุตบอลที่ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลแม่ใจที่ให้ G-Folk ได้มาทำกิจกรรมตั้งแต่เริ่ม เริ่มทำใหม่ๆเลยนะฮะก็วันนี้ก็ได้โอกาสมาทำคลิปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อีกครั้งหนึ่งนะนอกเหนือจาก อนุเคราะห์เรื่องสถานที่ให้พวกเรามาทำกิจกรรมกันแล้วนะฮะมีสนามหญ้าเทียมสวยๆแล้วก็มีลูกฟุต ซอมาให้เราซ้อมอีกหนึ่งลูกต้องขอขอบคุณ เทศบาลตำบลแม่ใจมาณที่นี้ด้วยนะฮะแล้วก็ ก่อนหน้านี้เราก็มีการได้รับบริจาคลูกฟุตบอลจากสทดวงไตรนะฮะ ซึ่งบริจาคลูกฟุตบอลมาให้เราจำนวนสี่ลูกนะตอนนี้มันเสียไปแล้ว สองลูกนะนั่นก็คือ มันโดนเหล็กนะซึ่งอย่างที่บอกไว้ครับว่าสนามนี้นี่ค่อนข้างจะอันตรายในเรื่องของ ลูกฟุตบอลที่มันไปโดนเหล็กแล้วมันจะทำให้มันรั่วซึ่งตอนนี้ก็ รั่วไปแล้วสองนะยังเหลืออีกสอง แล้วก็ G-Folk ก็ได้มอบลูกฟุตบอลหนึ่งลูกไว้ให้สำหรับโค้ชเก่งนำไปฝึกซ้อมให้กับเด็กๆบ้านสันต้นม่วงเราจึงเหลืออีกหนึ่งลูกนะของ G-Folk ที่ได้บริจาคจากคุณแม่จันแดงอีกหนึ่งลูกเป็นสองและตอนนี้เราได้ฟุตซอลมาเพิ่มอีกสามจากเป็นลูกฟุตบอลของกรมพละศึกษาครับ การท่องเที่ยวและกีฬาครับซึ่งเราได้รับ การสนับสนุนจาก การท่องเที่ยวและกีฬานะฮะ ซึ่ง น้องเดียนะฮะ ชื่อจริงผมเดี๋ยวผมนึกชื่อก่อน ธนดลอ่าน่าจะชื่อธนดลจำหลัดนะต้องขอโทษน้องเดียนะโหนึกชื่อจริงไม่ค่อยออกเลยนะธนดลจำหลัดถ้าจำชื่อผิดก็ต้องขออภัยมาที่นี่ด้วยนะเป็นเจ้าหน้าที่ การ กีฬาประจำอำเภอแม่ใจครับก็ได้สนับสนุนลูกฟุตซอลมาให้พวกเราอีกสามลูกเด็กๆก็ได้มีอุปกรณ์ในการซ้อมกันเล่นกัน ก็อย่าลืมนะฮะใครอยากจะสนับสนุน กิจกรรม G-Folk Football ของเรานะฮะเรา ยินดีครับรับ บริจาค ลูกฟุตบอลนะฮะหรืออุปกรณ์การซ้อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นตะข่าย ตะข่ายประตูก็รับอยู่นะอุปกรณ์การซ้อมหรือว่าเป็นลูกฟุตบอล ก็ยินดีรับครับถ้าจะเป็น เป็นเงินสดหรือว่าเป็นบริจาคโดยการ ใช้เงินมาสนับสนุน G โฟล์ ยังไม่พร้อมที่จะรับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นขอเน้นเป็นอุปกรณ์เท่านั้นนะฮะเรายังไม่รับบริจาคเป็นเงินหรือเงินสดนะฮะ ส่วนใครอยากจะมาจัดกิจกรรมให้เด็กๆนะฮะอันนี้ก็สามารถมาเป็นสปอนเซอร์ได้ครับอันนี้ถือว่า เรายินดีจัดกิจกรรมให้นะถ้ามีของมาบริจาคหรือว่าอยากจะมาสนุกร่วมกันกับเด็กๆ G โฟล์ ก็ยินดีครับที่จะจัดกิจกรรมให้เรามีบุคลากรในการจัด ให้กับน้องๆได้สนุกกันนะถ้ามีรางวัลติดไม้ติดมือให้กับเด็กๆน้องๆเพื่อเป็นกำลังใจก็ยินดีครับสนามแห่งนี้ก็เราจะจัดกิจกรรมกันทุกวัน อังคารและก็พฤหัสครับเวลาก็เป็นเป็นเวลาสี่โมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะช่วงเย็นนะผู้ปกครองสามารถมาเล่นได้ครับ ตอนนี้ขยายช่วงอายุ ไม่จำกัดแล้วถ้าใคร คิดว่ามาออกกำลังกายด้วยกันไหวแล้วก็จะมีการแบ่งกลุ่มให้แต่ถ้าอายุต่ำกว่า เด็กประมาณสัก ห้าหก ขวบเกินไปนี้อาจจะดูแลลำบากนิดนึงแต่ขอให้มีกำลังวิ่งพูดจา คุยกันรู้เรื่องแบบนี้ G โฟ ก็ยินดีสอนให้อยู่นะเราก็จะมีการแบ่งกลุ่มนะ ซึ่งตอนนี้ โค้ชเก่งก็เนี่ยนำ warm down ให้กับเด็กๆแล้วนะก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากให้กำลังใจการทำงานของ G โฟ แล้วก็ให้กำลังใจการทำงานของโค้ชเก่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆที่มาฝึกซ้อมที่นี่กันด้วยนะฮะ ถ้ายังไงพาลูกพาหลานมาเล่นด้วยกันครับ G โฟ ยินดีต้อนรับทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ